MARU TV.
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้ผม MARU จะมาเล่น ไอ้ดันบรูคเอ็กเปิดกันนะครับ โดยใช้ทีม ใช้ทีมรอครับรอ เราคงนี่เองอืม อ่าแล้วก็ลูกทีมกับกัปตันก็ตามนี้เลยครับ อืม ทีมเราก็ถือว่าตีไวอยู่นะครับ อืม รอแป๊บหนึ่ง โอเคครับ มาละ มาแล้ว อืม อ่า ก็เก็บลูกแก้วไปด้วยครับ แล้วก็เก็บ turn ไปด้วย รอนี่ก็ skill สิบแปด turn ด้วยกัน กัน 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 ก็เก็บให้ได้จนถึงบรูคครับ อืม ก็ตีไปเรื่อยๆ ไม่ต้องใจร้อน อืม ก็ถ้าใครไม่มีเพื่อนเป็นรอก็หาซะครับ หาเพื่อนที่ใช้รอ ก็หาในกลุ่มเฟซ หาใน ไหนก็ได้ เออ หาให้ได้แล้วกันครับ อืม ก็เก็บลูกแก้วไปครับ เผื่อไปเจอไอ้ซอมบี้ของบู๊ อะไรอะ อะไรซันมะ ริวมะ เออ นั่นแหละ แล้วเดี๋ยว จะแย่เอา ถ้าเราไม่เก็บลูกแก้วไว้ อืม เก็บ turn ตรงไหนได้ก็เก็บครับ ผมใช้เรือดาบนะ เพราะว่าทีมผมคือ ทีมนักดาบ ทั้งหมดเลย ก็ใช้เรือดาบ จะได้ ตี เร็วขึ้น อืม โอเคครับ ก็ เรื่อยๆ มาเรียงๆ อืม <laughs> อ่า เหลืออีก เก้า turn ด้วยกันครับกับรอ อ่า ถึง turn ที่ห้าแล้ว turn ที่จะเจอบุ๊ก ขอสาวดูกางเกงใน นั่นไง อืม ก็เก็บได้ครับตรงนี้ได้สี่ turn เนี่ย เออ ได้จัง สามสี่ turn อื ไม่รีบ เท่าไหร่ ไม่รีบ เออ อ่า เทิร์นนี้เทิร์นสุดท้ายแล้วครับ ก็ฆ่ามันก่อนที่มันจะฆ่าเรา อืม ตอนนี้ก็ไม่ต้องเก็บ turn แล้วแหละ น่าจะพอสำหรับถึงบรู๊ค อ่า ฆ่าแบบเร็วๆเลย อืม โอเคครับ ไม่รีบ ไม่ร้อน อ่า ได้ปูด้วย ใกล้ถึงแล้วครับ อืม อ่า ได้ skill ของลอแล้วครับ ได้เต่าด้วย โอเค ถึงโดฟลามิงโก้แล้วครับ พอถึงปุ๊บ เฮ้ย ขอโทษครับ พูดผิด ถึงบรู๊คแล้วครับ อ่า ตอนนี้มันก็จะเปลี่ยนสล็อตเราให้เป็นเชื่อมกับเนื้อ เราก็ใช้ skill ของลอเลยครับ อืม แชมโบ อ่า ตอนนี้มันก็จะมีเนื้ออันนึง แล้วก็มี นี่ด้วย อ่ะ ใช้ของ skill ของจังโก้ อ่า เปลี่ยนเนื้อให้กลายเป็น ทักษะ โอเค แล้วก็ฟันมัน อืม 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 โอเคครับ ฟันมันไป อ่า อืม เกือบตายแล้วครับ ถ้าเราดวงดีกว่านี้ จะได้เนื้อเยอะกว่านี้ และเราก็จะ จะฆ่ามันได้เร็วกว่านี้ เออ ก็คือมันจะตายเลย แต่ว่าเรามีแผนสำรองครับ ถ้ามาถึงเทิร์นที่สามปุ๊บ เราก็จะใช้ skill ของ เฮลเมโป ในการปลดเชือก ไอ้ปลดโซ่ อืม แต่ตอนนี้มันมีเกาะอยู่ เพราะฉะนั้นรอให้เกาะมันหมดก่อน ค่อยตีให้มันตายครับ อ่า ตายซะเถอะ อ่า ชนะละครับ ได้บุ๊กด้วย อืม โอเคครับ อืม ได้แล้ว ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับ เพื่อนๆมีทีมไหนดีกว่านี้ก็แนะนำผมได้นะ ขอบคุณครับ